แล้วมันลงรถประตูมันก็ไม่ปิดเลยนะมันลงสุดท้ายประตูมันไม่ปิด ไอ้นัท ประตูมันไม่ปิดแม่มันลงก่อนเลยนะ
ไม่กลับ
พอแม่มัน
ออก
คลิปนี้เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากอยู่ใน TikTok นะครับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเขาเอาคลิปมาลงครับต้องบอกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะชวนขนหัวลุกต้องถามตรงๆว่าไม่รู้ว่าคนหรือผีครับในคลิปนี้ครับเขาบอกว่าช่วยวิเคราะห์หน่อยสิเวลา 5 ทุ่มเนี่ยในคลิปเนี่ยดึกๆแบบนี้ปล่อยเด็กมาได้ไงในที่มืดๆแบบนี้นี่ครับในคลิปนับน่าจะเป็นกล้องหน้ารถของผู้ใช้ TikTok รายนี้บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ครับมีเด็กตัวน้อยครับพยายามจะวิ่งเข้ามาหารถนะครับแต่เจ้าของรถคันนี้เนี่ยบอกให้คนขับรีบไปนะครับคือด้วยความที่ตกใจหรือว่ากลัวผีอะไรไม่รู้แหละนะครับจนมีหลายคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันเด็กนะแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันเวลา 5 ทุ่มยามวิกาลจนมีดราม่าว่าทำไมเจ้าของคลิปเนี่ยถึงไม่ไปช่วยเด็กนะครับก็บอกว่าเด็กเรียกให้คุณช่วยนะเพราะเห็นแสงไฟเด็กเห็นเงา ขอความช่วยเหลือคุณน่าจะลงไปช่วยน้องหน่อยนี่ครับแต่เขามีการลงกล้องหน้าไว้ให้ดูด้วยนะครับบางคนก็บอกว่าเฮ้ย ลองไปย้อนดูไหมตอนเช้าเนี่ยไปย้อนดูน้องไหมเพราะมันเคยมีเคสแบบนี้นะเขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยเขากลับไปดูนะถามชาวบ้านชาวบ้านบอกไม่มีเด็กนะโอ้โหเราไปดูคลิปครับ
แล้วมันลงรถประตูมันก็ไม่ปิดเลยนะมันลงสุดท้ายประตูมันไม่ปิด ไอ้นัทประตูมันไม่ปิดแม่มันลงก่อนเลยนะ
ไม่กลับ
พอแม่มันลงแล้วมันลง
ออก เฟิร์นแต่
มันก็ไม่ปิดประตูก็เปิดประตูทิ้งไว้งั้น
แม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมย์
ไปดิก็ไปดิ
ไปมันเด็ก
เออ
แล้วก็
ก็ไปดิเราก็ไม่รู้ว่าอะไร
ไม่ มันก็ไม่ปิดประตูก็เปิดประตูทิ้งไว้งั้น
แต่ แม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมย์
ไปดิก็ไปดิ
ไปมันเด็ก
เออ
แล้วก็
ก็ไปดิเราก็ไม่รู้ว่าอะไร
ไม่ เด็ก แล้วก็พอ
นี่เขาเอามาให้ชาวเน็ตเนี่ยช่วยวิเคราะห์กันหน่อยว่าเฮ้ย มันคนใช่ไหมเด็กจริงใช่ไหมนะครับแต่ก็แน่นอนว่าในเวลานั้น 5 ทุ่มเนี่ยคงไม่มีใครที่จะเสี่ยงลงไปนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมิจฉาชีพโจรอะไรมันก็มาหลายรูปแบบนะครับก็ไม่รู้ว่าเด็กไม่เด็กบางคนก็เถียงกันว่ามีเงาหรือไม่มีเงาก็ลองช่วยกันดูครับ